โรงเรียนดงยางวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี บนพื้นที่ขนาด สามสิบ ไร่ สองงาน
มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน ได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบเอ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน และครูธุรการ หนึ่ง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน แบ่งเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เก้าสิบหก คน และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน เจ็ดสิบสาม คน โรงเรียนดงยางวิทยาคม ได้ดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข อย่างต่อเนื่อง ตามแนวทาง ห้า มาตรฐาน ดังนี้ หนึ่ง มาตรฐานด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว ในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวนทั้งหมด หก ห้อง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีโครงสร้างการดำเนินงานทุกห้องเรียน และดำเนินการมอบรางวัลห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่นทุกเดือน ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ จัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการจัดการเรียนการสอน ดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ และการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ได้แก่ การรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรม To be Number One กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และกิจกรรมอันเนื่องในวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น สอง มาตรฐานด้านการค้นหา สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมโฮมรูม มีการสรุปข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดทำบันทึกการคัดกรอง จำแนกนักเรียนที่เสี่ยงต่อการติดยาเสพติด และมีการรายงานผลให้ผู้บังคับบัญชาทราบ สาม มาตรฐานด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านการบำบัดรักษา มีการจัดตั้งคณะทำงานคลินิกเสมารักษ์ รับปรึกษาปัญหายาเสพติดและอบายมุข รวมทั้งปัญหาอื่นๆ สี่ มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษาได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข และดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ชุมนุม To be Number One เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ห้า มาตรฐานด้านการจัดการ สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการประชุมเตรียมงาน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีกิจกรรมหลักดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และยาเสพติด ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด ชุมนุม To be Number One คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ ได้ลงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานไปยังต้นสังกัด สถานศึกษาดำเนินงานตามมาตรการ สี่ ต้อง สอง ไม่ สี่ ต้องคือ หนึ่ง ต้องมียุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหา สอง ต้องมีแผนงานยาเสพติดที่ชัดเจน สาม ต้องพัฒนาระบบงานรองรับยุทธศาสตร์ คือ ระบบป้องกัน ระบบเฝ้าระวัง ระบบดูแลช่วยเหลือ และระบบบริหารจัดการ สี่ ต้องมีเครือข่ายในการทำงาน สอง ไม่ คือ หนึ่ง ไม่ปกปิดข้อมูล ทั้งกลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า สอง ไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษา แต่ต้องนำไปบำบัด เมื่อหายก็ให้นักเรียนกลับเข้ามาเรียนตามปกติ โรงเรียนดงยางวิทยาคม ได้ให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขมาโดยตลอด จึงได้มีการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันโรงเรียนดงยางวิทยาคม ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในระดับเงิน และยังคงดำเนินงานพัฒนาเพื่อให้ได้เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในระดับทองต่อไป